Come like a bad like a อยากกินไข่พะโล้ปอกินกับแกงกะหรี่ปออยากกินกล้วยบวชชี
โอเคค่ะ มีคนถามว่าตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้างหนูจะบอกว่ามันคืออุปกรณ์ในเรื่องของการช่วยลดต้นขานะคะ อันดับแรกคือ หนึ่ง ต้นขาเราจะเล็กลงกระชับขึ้นนะคะ สอง สะโพกเราสวยก้นเราสวยขึ้น แล้วก็หน้าท้องเวลาเรานั่งเกร็งในการตอนที่เราทำอ่ะเราเกร็งไปด้วยค่ะ มันก็ได้หลายส่วนเนาะหน้าท้องก็เกร็งไปด้วยนะคะ อุ้งเชิงกรานกระชับนะคะ น้องสาวก็กระชับด้วยนะคะ แล้วก็ขาเล็กลงด้วย เพราะฉะนั้นมันได้แบบโอ้โหหลายส่วนมากๆจริงๆ แต่ว่าหลักๆคือเรื่องของต้นขาค่ะ ที่เหมียวใช้อยู่คือ สิบสอง กิโลนะคะ แรงต้านคือดีมากๆเนาะคนไหนอยากลองใช้ก็ลองสั่งซื้อได้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือเห็นผลจริงเพราะว่าถามเทรนเนอร์มาแล้ว มันช่วยได้จริงค่ะ ลองดูนะ
คุณรู้ไหมว่าฝึก หนึ่งร้อย ครั้งหมายความว่าอย่างไร หากฝึกไม่ถึง หนึ่งร้อย ครั้งมีอัตรากล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานจะหลวมสูง จุดเด่นที่เห็นได้ชัดเจนคือสะโพกกว้างขึ้น มีไขมันที่ต้นขาด้านในมาก ช่วยฝึกบ่อยครั้ง และฝึกสะโพก กลุ่มละ สามสิบ ครั้ง วันละ สาม กลุ่ม ยืนหยัดต่อไปสักระยะหนึ่งจะมีผลเห็นได้ชัด
ลองใช้เครื่องหนีบอขารุ่นนี้ ผู้หญิงต้องฝึกนะไม่ว่าขี้เกียจแค่ไหน ใช้เวลา สาม นาทีต่อวัน คุณจะรู้ว่าหุ่นของคุณดีแค่ไหน โดยเฉพาะผู้หญิงอายุ สามสิบห้าสิบ ปี จะต้องฝึกเลย ฉันแค่ฝึกซ้อมประมาณ สามถึงห้า นาทีทุกวัน รู้สึกมีรูปร่างที่ดีขึ้น ปรับรูปขา ลดขาลดเอวลดพุง ใช้ติดต่อกัน เจ็ด วัน ให้คุณลดได้ ห้า กิโลกรัม นี่แหละอุปกรณ์บริหารขา ออกกำลังกาย สิบ นาทีทุกวัน ทำให้หุ่นเหมือนสาววัย สิบแปด ผู้หญิงที่คลอดบุตรก็ต้องใช้ ยังช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานได้ด้วย รักษากล้ามเนื้อขาให้กระชับ แนะนำโดยแพทย์ฟื้นฟูที่โรงพยาบาลกรุงเทพ ช่วยปรับสรีระของผู้หญิงได้ดีมาก